สวัสดีวัน Halloween Day จะให้ขนม หรือว่าจะให้เราหลอก มีทั้งบทลงโทษแล้วก็มีของรางวัลค่ะพี่ป้อม
เอาเอารางวัลแล้วกันเนาะ
<laughs> อะไรเอ่ย เขียนหน้าค่ะ ขออนุญาตนะคะพี่ป้อม ขออนุญาตนะคะ ติงติงติง
มันลบออกใช่ไหมเนี่ย
แล้วบอกค่ะ
อ่าของรางวัล
ฮ่าหรือเปล่าใช่หรือเปล่า
อ่าอ่าอ่า นี่ไง
ใช่หรือเปล่าขอดูหน่อยค่ะ
ครั้ง
อุ้ย
โอ้ยครั้งเดียวกูจะตายแล้ว
<laughs> ค่ะ
สี่ ห้า สาม
สาม
สี่ ห้า
เอ้
โอ้ย
ย
ใครปิดไฟวะ
อ๋อไม่มีขนมต้องเล่นเกมเหรอโอ้ยอยากโดนลงโทษอยากโดนลงโทษ
ใช่
ตื่นเต้นตื่นเต้นเวอร์ว่ะ
โอ้ย เดี๋ยวทำเหมือนอะไรเสียว
<laughs> อุ๊ย พี่ฮอนได้รางวัล รับสมุดฉีกหนึ่งเล่มค่ะ
อ่านี่สเปคละนองไงเนี่ย
อืม
โกมิวเอาไหมครับโกมิวเอาไหมนี่
ไม่มีขนมไง
เปิดดูเองได้ใช่ไหม
เปิดเลยค่ะ
รับจานรองแก้ว
อุ้ยทำไมห้องนี้โชคดี ห้องนี้มากับดวง ขอบคุณค่ะ
เสียงดนตรีเขาเนาะ
มือใหญ่
เป็นมาจากไหนเนี่ย
ลงไม่ลง ว้าย จะดีเหรอ
อะไรอะไร
เขียวพริก ว้า อุ้ย
เอาหมดเลยเหรอ
ของมา
เอาจริงเหรอ
สู้ ไหนดูสิ
โอ้ยรับสมุดฉีก สิทธิ์เล่นงาน วี วี ไอ พี กับดิจิตอลหนึ่งงานค่ะ เย้
รับจานรองแก้ว
เออ ลุ้น
เล่นงาน วี วี ไอ พี หนึ่ง
โอ้
รับจานรองแก้วจ้า
ว้า
รับจานรองแก้ว
อุ๊ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ทำท่าน่ากลัวด้วยปะเนี่ย
อุ๊ย
เอาจริงเหรอ
จริงจริง
เล่นจริงๆเหรอ
จริง หัวขาวค่ะ เป็นคนหัวขาวอ่ะ one two three น้องแพทอนุบาลสองทับสามผู้ปกครองมาแล้วแล้วค่ะ ไอ้ย
โอ้ยกินกระเทียม
ไม่มีน้ำให้นะ เตรียมน้ำให้หน่อยค่ะ มีน้ำ กินได้บ่
ได้กินได้กินได้
โอเค one two
อุ้ย อุ้ยอร่อยจัง
อ่ากระเทียมหยก
ดี บังดีอยู่ด้วย ทาลิปแดงพะนะ
พะนา
ผีญี่ปุ่นมาดิ
อ่ะงามแล้ววันนี้
มองกล้องหน่อยครับ
คนโทษผู้เล่นค่ะ
เล่นเนาะ
ไหนดูซิได้อะไรเอ่ย
เฮ้ย อ้อนภูมิหน่อย ไอ้คือภูมิ
<laughs> อ้อนภูมิหน่อย เป็นผีขี้เหงาโสดมาแล้วประมาณ สามสิบ ปี
น้องภูมิพี่จอยอยากได้ขนมคืน ให้ไหมคะ น้องภูมิ
ถามคุณค่ะ
น้องภูมิสุดหล่อ น้องภูมิสุดหล่ออ่ะ
ว่าผีใจดีสิโอ้โห เป็นผีใจดีอาลูกอมให้
ขอบคุณค่ะ
เราไม่ให้คืนหรอกเราให้ลูกอม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ทาลิปแดง อันนี้อุ้ยโทษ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 อุ้ยมันเลอะมันเลอะอุ้ยเลอะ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 อุ้ยเลอะเลอะบานี่
ทาหมดปากเลยพี่โอ
โอ้ยละเนาะละเนาะละเนาะ เฮ้ยไม่ใช่
โอ้โห
ไม่อย่างเนาะ
อ้อนภูมิหน่อย
อ้อนภูมิหน่อย
คุณภูมิครับ คุณภูมิครับ เมื่อไหร่คุณภูมิจะมีผลงานให้ได้ติดตามอีกครับแฟนคลับที่ติดตามรอผลงานคุณภูมิมาอย่างจับใจแล้วนะครับ คุณภูมิกรุณาเห็นใจแฟนคลับเอ่อผลผลิตผลงานออกมาให้ทันท่วงทีหน่อยนะครับ
นี่คือการอ้อนหรือการกดดัน
แอบมาซีมาพูดซะด้วย โอเค โอเค โอเค
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์
ะ
กดแชร์ กดติดตาม
ช่องทาง เค เค เอฟ ขอนแก่นแห่อวนด้วยนะคะ
พวกเราไปก่อนนะ